ครั้งนี้นะคะ เรียนท่านรองผู้อำนวยการกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวจตุรพรนรสาร คุณครูประจำชั้นสายชั้นม.4 โรงเรียนวีรวัฒน์โยธินค่ะ ในลำดับแรกนะคะ ดิฉันจะขออนุญาตกล่าวถึงกำหนดการของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ในช่วงพิธีเปิดของเรานะคะ เราก็จะได้มีการกล่าวต้นเป็นพุทธมามกะนะคะ และหลังจากนั้นนะคะจะมีการบรรยายนะคะ เรื่องวินัยต่อด้วยสุจริตและจิตอาสา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะรับประทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ พอเรารับประทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว กิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นการ เขาเรียกว่าธรรมสัญจรนะคะ ซึ่งจะเป็นการเยี่ยมชมนะคะ เขตการศึกษา เยี่ยมชมศึกษาเขตพุทธาวาสนั่นเองนะคะ หรือเขตสังฆาวาสนั่นเองเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพอเพียงและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายซึ่งก็คือพิธีปิดของเราเวลาประมาณ 15:30 น.นั่นเองค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันเรียนเชิญท่านรอง ถ้างั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะได้เตรียมความพร้อมนักเรียน ถามหน่อยนักเรียน พร้อมหรือเปล่าจ๊ะ พร้อม เสียงไม่พร้อมเลย หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เก่งมาก หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หรือยังคะ พร้อมแล้ว อุ๊ย ขอโทษครูผิดเองนะคะ เอาใหม่ม.4 พร้อมไม่พร้อม พร้อมม.4 ปรบมือ1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง โอเค คิดว่าน่าจะพร้อมกันทุกคนแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเช้านี้ มีใครได้ทานอาหารมาหรือยังคะ ทานข้าวเช้า มีใครทานข้าวเช้ามาแล้วบ้างยกมือหน่อย โอ้ ถือได้ว่าเป็นประมาณ 200,000 คนนะคะ ที่เหลือหนูไม่ได้ทานข้าวเช้ามาใช่ไหมลูก หนูอะไรนะคะ ไม่ได้ทาน แสดงว่าหลังจากนี้หนูมั่นใจไหมคะว่าหนูจะมีแรงปฏิบัติภารกิจของเราจนถึงเที่ยงตรงของวันนี้ นี่ แล้วทำไมหนูไม่ทานมา นะคะ หนูต้องทานข้าวนะคะ หนูต้องทานข้าวนะคะ เอาละค่ะ และในโอกาสนี้เนาะ เราก็ถือได้ว่าเป็นวันดี